สวัสดีค่ะ วันนี้ La Prima Vera พามาดูการลงปลูกต้นมะกอกโอลีฟสายพันธุ์ฟาก้า อายุกว่า 1,200 ปีจากสเปน จะเป็นยังไงตามไปดูกัน และนี่ก็คือต้นที่เราจะปลูกกันในวันนี้ค่ะ ต้นนี้คือมะกอกโอลีฟเก่าแก่สายพันธุ์ฟาก้าจากสเปน ลักษณะลำต้นของเขาจะมีลวดลายที่มีกิ่งก้าน และต้นฟาก้าที่มีอายุเยอะก็จะมีลำต้นบิดเกลียวเป็นลวดลายธรรมชาติแบบนี้ ไม่ซ้ำกันสักต้นเลยค่ะ เหมือนลายนิ้วมือของต้นไม้เลยก็ว่าได้ และฟาก้าไม่ได้สวยงามแต่เพียงลำต้นนะคะ ใบของเขายังเป็นสีเทาอมเงินเป็นประกายที่ดูแล้วสงบสบายตาให้ความรู้สึกร่มเย็นอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นต้นโอลีฟที่ไม่ต้องพยายามก็โดดเด่นในแบบของตัวเองเลยค่ะ ตามมากันค่ะว่าเราจะลงปลูกคุณปู่ต้นโอลีฟอายุพันปีต้นนี้กันยังไง ต้องบอกเลยว่าการปลูกต้นไม้เก่าแก่อายุพันปีแบบนี้ต้องใช้ความใส่ใจทุกขั้นตอน ทั้งก่อนปลูกระหว่างปลูก คุณภาพของวัสดุที่เราใช้จะต้องได้คุณภาพที่สุดและดีที่สุดสำหรับต้นมะกอกโอลีฟ ต้องบอกเลยนะคะว่าคุณปู่ต้นโอลีฟต้นนี้เดินทางไกลจากยุโรปมาถึงไทย ใช้เวลานานร่วม 2 เดือนกันเลย พอมาถึงทางเราก็ดูแลทุกขั้นตอนตั้งแต่ลงจากเรือ พักฟื้น จนถึงปลูกลงดินบริการครบจบ พร้อมทั้งยังให้คำปรึกษาหลังปลูกด้วยนะคะ ก่อนจะไปดูงานปลูกกันต่อ เราไปดูประวัติคร่าวๆของต้นโอลีฟสายพันธุ์ฟาก้ากันค่ะ ฟาก้าเป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมที่ชาวสเปนในสมัยโบราณนิยมปลูกเพื่อผลิตน้ำมันมะกอก ด้วยความที่เขาทนแล้ง อายุยืน และให้ผลผลิตที่สม่ำเสมอ หลายต้นในสเปนยังคงยืนต้นมาจนถึงทุกวันนี้ หลังจากการลงปลูกทีมงานก็จะทำความสะอาดพื้นบ้านให้เรียบร้อย ให้ทุกอย่างครบจบสมบูรณ์ พร้อมส่งมอบต้นโอลีฟให้กับบ้านของคุณลูกค้าเลยค่ะ และนี่ค่ะทุกคนไม่ต้องตกแต่งอะไรมาก เพียงมีฟาก้าต้นเดียวก็เพิ่มความสมบูรณ์แบบให้กับบ้านของคุณได้แล้ว จะมองใกล้หรือมองไกลต้นฟาก้าก็มีความสง่างามในแบบของตัวเอง ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็รู้สึกดี ท่านไหนที่สนใจอยากจะมีต้นฟาก้าหรือต้นโอลีฟดีๆสักต้นไปไว้ที่บ้าน สามารถติดต่อเราผ่านช่องทางด้านล่างนี้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Instagram หรือ LINE Official La Prima Vera ต้นมะกอกโอลีฟนำเข้าจากยุโรป สำหรับ EP ถัดไปเราจะพาไปปลูกต้นโอลีฟกันที่ไหน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันไว้ด้วยนะคะ